ถอยหลังอีกหน่อยได้ไหมพี่ เดี๋ยวมันจะหลุดป่ะ เปิดเครื่องได้เลยพี่
สวัสดีครับพบกับเครื่องผสมอาหาร TMR by ป๋านิตย์หัวใสใจดีครับวันนี้เรามาส่งเครื่องกันนะครับผมเราจะมาให้ดูขั้นตอนนะครับการสาธิตการใช้งานนะครับจะโดยมีช่างของเราครับอ่าจะสอนการใช้งานทุกขั้นตอนครับไปดูครับว่าการอ่าสอนการใช้งานครับจะเป็นยังไงบ้างครับไปตอนรับชมกันเลยครับ
เบาหน่อยได้ไหมพี่ อันนี้เบาสุดเลยใช่ป่ะ เบาเบาพี่ อันนี้ก็ฟางใส่ได้เลยพี่ น้ำเดี๋ยวก่อนพี่ใส่ฟางให้ให้นี่ก่อน เอาเอานี้อย่างเดียวก่อนพี่ เอาเอาฟางอย่างเดียวก่อนครับ ใช้ใช้คันนี้พี่ ได้ได้ครับได้ แล้วแล้วแต่พี่เลยคันเล็กก็ได้ พี่ผมขอผมขอขึ้นด้วย ใส่มาอีกพี่ใส่มาอีกใส่เลยใส่อีก เอาอีกพี่ ปล่อยเลยพี่ปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวมันลงไปเอง อ่ะพอก่อนพี่เอาน้ำเอาน้ำก่อน
ได้ครับขอน้ำหน่อยครับ อ๋องอ๋องขอน้ำหน่อยอ๋อง
เปิดเปิดเบาหน่อยพี่น้ำน้ำเบาหน่อย แรงไว้ มีมีเป็นฝักบัวไหมพี่ ถ้าถ้ามีเป็นฝักบัวก็จะดีกว่า ให้มันทั่วฟาง ปล่อยปล่อยไปอย่างนี้เลยได้พี่
แรง ซ้ำนี่แหละ
ถ้าถ้าเป็นฝักบัวมันจะดีกว่าไง
บัวบัว
มันจะบานกว่า อันนี้ปกติพี่จะใช้เป็นแบบอย่างนี้เหรอพี่ ใช้เป็นฟางอย่างนี้ ไม่ไม่ได้เป็นก้อนใช่ไหม อ๋อถ้า ถ้าเป็นก้อนอ่ะตอนแรกอ่ะผมให้ใส่ สองก้อนพี่จะปั่นกี่ก้อนอ่ะ พี่เน้นเน้นหญ้าเยอะไหม เน้นเป็นฟาง ถ้างั้นก็ใส่ก่อนสองก้อน พอมันยุบ หน่อยอ่ะพี่ก็ใส่ไปอีกก้อนหนึ่ง พอมันจ้าพอมันยุบปุ๊บพี่ก็ใส่หญ้าได้เลย อ่ะพอพี่เอาเอานู่นก่อนเอาเอาใส่ใส่ไอ้นี่ขึ้นมาอีก เอาเอาฟางเอาหมดคันนั่นเลยพี่ เอาเอาเอาน้ำพรมไปหน่อยได้พี่มันแห้ง
ขอน้ำอีกไหมอ๋อง
น้ำแน่ขอน้ำแน่ เอากาวข้าวครับโอ้น้ำตาลน้ำตาลครับ
อันนั้นเดี๋ยวไว้ที่หลังเลยพี่
ไปไปสร้างแต่ว่าเกือบเป็นว่ากากน้ำตาลสดตัว
ดูให้มันแบบให้ฟางมันชื้นอ่ะพี่แค่นั้นแหละพอ
แล้วการน้ำตาลเขียวครับ
กากน้ำตาลเดี๋ยวไว้ที่หลังพี่แป๊บนึง ถ้าจับแล้วมันชื้นๆก็พอเลยพี่ เดี๋ยวพอก่อนได้พี่เดี๋ยวใส่กากน้ำตาลอีก
นี่ไงอ๋อ
ข้างดำครับข้าง
พูดแล้วพูดแล้ว เอาที่ผู้ความตักไปข้าง หาแล้ว ต้องเปิดก่อนก่อนออกมา หาแล้วแพงขึ้นแล้วครับ กระบะ กระบะก็ได้
อ่าถ้ามันมีช่องอย่างเงี้ยพี่ ถ้าเรามองเห็นใบเกลียวอย่างเงี้ย เราเอาหญ้าใส่ได้เลย ใส่เลยพี่
มอเตอร์กี่แรงนี่
ถ้าเป็นมอเตอร์ ต้องสิบ สิบห้าต้องไฟสามต้องไฟสามเฟสด้วยครับ
อ่า
ไฟสามเฟส
หลักๆพี่ใส่แค่สองอย่างแค่นี้ใช่ปะ
ข้าวโพดข้าวโพดหมักด้วย
ไอ้คำพูดเดี๋ยวเอาที่หลังพี่ ไม่มีพวกกล้วยพวกอะไรใช่ไหม แต่เปิดตอนแรกอย่าเปิดอย่าเปิดรอบเร็วนะพี่เอารอบแค่นี้นะ ถ้าเปิดเร็วปุ๊บมันจะมาพันอยู่ตรงเกลียวเนี้ย
ให้มันละเอียดนิดนึงก่อนใช่ไหมครับ
อ่าคือเอารอบรอบเนี้ยยืนยันจบเลยอะ ไม่ต้องเร่งแล้วอะ
ไม่ไม่ต้องเกินนี้นะ
ใช่ครับ
ถ้าถ้าเร็วเกินไปมันจะมาพัน
พันตรงใบเกลียวเนี่ยพี่บันบันพันเป็นเจดีเลยอะ
ใบเดียว
เซราโดนกระสุน
ใช้เวลาโดนเติบอยู่ล่ะ วันนี้บ่ทันละเอียด
แต่อันนี้ฟางมันเป็นแบบละเอียดแล้วด้วยไม่ได้เป็นก้อนนะ พอมันได้รอบมันก็จะค่อยๆเอาข้างบนลงไป
ถ้าเราเร่งแรงมีปัญหาไหมเนี่ย รอบเร็วกว่านี้
เร่งได้คือตอนของละเอียดพี่
มันจะแพ้มันจะแพ้ไฟมันไหม
ไม่ครับ มันจะเร่งได้ตอนของละเอียดถ้าของใส่ใหม่ๆเลยตอนแรกใส่ฟางเป็นก้อนอะเร่งไม่ได้ ถ้าเร่งมันพันอยู่ตรงเกลียวเนี่ยพี่ ไม่ขาดไม่หลุดด้วย ไอ้พวกนี้มันใช้ แรงบิดแต่เป็นรอบช้าพี่ ไม่ไม่น่ามีกล้วยนะ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่มีต้นกล้วยอะไรเลยใช่ไหมครับ
มีต้นกล้วยดีไหม ต้นกล้วยทำไง
อ่าถ้าเป็นต้นกล้วย สับ ต้องดูว่าต้นต้นต้นสูงขนาดไหนพี่ถ้าสูงมากก็สับประมาณเนี้ย
ครับ ใส่ใส่ที่นี่ไหม
ใช่ครับใส่พร้อมกับใส่พร้อมกับหญ้าเนี่ยพี่ ใส่หญ้าใส่ต้นกล้วยลงไปเลย อันนั้นมันก็จะประหยัดน้ำเราไปอีก อันนี้มันก็จะสับหญ้าช้าหญ้าช้าหน่อยนะพี่เพราะว่า ฟางมันไม่ได้เป็นก้อนอัดมา
ถ้าฟางเป็นก้อนดีไหม
มันก็จะคลุกได้ดีกว่าอย่างเงี้ยครับมันจะพาหญ้าไปได้ง่ายกว่า เพราะถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยพาหญ้าไปด้วยอ่ะ มันมันป่นมาแล้วอ่ะ มันปั่นได้ไหมก็ได้แต่มันจะช้าหน่อย ระวังมือนะพี่ อันนี้ถ้า อย่าตอนแรกอย่าปั่นให้ละเอียดมากนะพี่ ให้อยู่ประมาณถ้าเป็นฟางเป็นก้อนตอนแรกอะนะให้อยู่ประมาณคืบหนึ่ง พอคืบหนึ่งปุ๊บพี่ใส่อาหารข้นได้เลย เพราะเนี้ยมันจะจะยากหน่อยเพราะว่าฟางมัน ป่นมาแล้ว แต่ถ้าจริงๆอ่ะปกติถ้าเป็นฟางก้อนอ่ะประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ แต่มันจะช้าตรงที่ว่าหญ้านี่แหละ เพราะว่า
จะค่อยลงไป
ใช่ครับ มันจะช้าหน่อยเพราะว่าไอเนี้ยมันไม่ได้เป็นเส้นไม่ได้เป็นต้นยาวแล้ว อ่ามันติดอย่างเงี้ยนะพี่เดี๋ยวผมลองสับตรงนู้นออกให้ดูนะ อันนี้ผมว่ามันจะละเอียดไปด้วย
นี่มันยังกินไม่ได้เลย
ได้พี่อันนี้ละเอียดผมว่าละเอียดเลยนะปกติผมให้แนะนำให้อยู่ประมาณคืบหนึ่งพี่
อ๋อแล้วทำไมพันอีกอ่ะ
หญ้าพี่
อ๋อแต่ยาก
มันจะช้าหน่อยอะ ถ้าฟางมันเป็นต้นตั้งแต่แรกอะมันจะง่ายกว่านี้อะ ระวังมือนะพี่ เอาเอาแค่พอชื้นๆพอพี่แฉะมากมันไม่กินนะ อันนี้ก็อาหารข้นใส่ด้วยครับ
ทานคน
อาหารข้นอะไรที่พี่จะใส่ใส่ได้หมดเลยพี่
ไอ้ข้าวโพดโพด ข้าวโพดครับ
อันนี้อันนี้ใส่ไหมพี่ลูกนี้หรือยังไม่ใส่
เราเราใส่เราใส่สอบเดียวหรือว่า
อันนี้แล้วแล้วแต่สูตรพี่ครับ เพราะผมไปแต่ละที่สูตรไม่ตายตัวสักที่
เอาลองสอบเดียวก่อน หรือสองสอบ สองสอบก็ได้พี่
แล้วแล้วแล้วแต่พี่นะหรือ
เออลองลองกด
หรือจะลองเป็นรอบถังอีกถังหนึ่งไหม
อ่าอีกคันก็ได้
อันนี้ก็เอาแค่นี้พอก่อนก็ได้พี่ อันนี้ก็เปิดออกได้เลยพี่
เปิดเลยว่า
อ่าจบไปแล้วครับการผสมครั้งแรกครับ ลูกค้ายังไม่พอใจในการอ่าใช้งานนะครับ เพราะว่าฟางที่ใช้นะครับมันเป็นฟางที่เหลือจากอ่าวัวไม่กินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองแบบเต็ม steam ครับ โดยใช้ฟางก้อนมาทำกันเลยนะครับยังไงติดตามกัน อี พี ต่อไปครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ต้องกราบลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ